ตื่นเต้นว่ะทุกคนผมไม่เคยแบบว่าสุ่มเกมนี้มาก่อนเลยว่ะมันจะผมคิดดีใช่ไหม <laughs> โหแล้วดู rate ชุดทุกคน ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้ มันกิ่งไม้อะ ไม่เอา ไม่เอาโอ้ ไม่พอแล้ว เพิ่งรู้นะ ว่าตัวเราเองเนี่ย สวยขนาดนี้ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับผมอยู่กับผม ใจร้าวราชาเกลือครับผมฮะที่เห็นอยู่นะผมนั่นคือซาก แห่งเกลือที่ผมได้ก้าวผ่านมาและวันนี้ผมก็จะมาทดสอบความเกลืออีกหนึ่งรอบครับผมฮะกับเกมที่มีชื่อว่า Ragnarok M เย้ ผมได้ข่าวนะผมว่าเกมนี้มันค่อนข้างเกลือหนักมากนะผมก็เลยอยากจะรู้ไว้ว่าเฮ้ยมันจริงขนาดนั้นเลยเหรอบางทีเนี่ยเราอาจจะชนะความเกลือในกาชาเกมนี้ก็ได้เว้ยเออนะผมวันนี้เราจะมาสุ่มสุ่มกันนะทุกคนนะพอดีมันมีตัวแบบว่ากิจกรรมใหม่พอดีนะครับผมนะเป็นชุดเคนโดนะผมผมก็เลยอยากจะลองสักนิดนึงละกันเออและนี่คือตู้ที่เราจะมาเติมวันนี้ครับผมนะ Fantasy Generator นะครับผมนะเขาเรียกกันว่าอะไรทุกคนกลางพรอะไรกันมาเออน่าจะเรียกว่ากลางพรเลยนี่แหละผมจะมาเติมตู้นี้นะผมซึ่งมันเป็นตัวกิจกรรมนะครับผมลุยเลยเจ้าหนูเคนโดนะครับผมนะเป็นชุดเคนโดแบบฮ่อฮ่อฮ่อนะครับผมเออผมอาจจะไม่ได้รู้อะไรมากนะทุกคนแต่รู้เลยครับว่าพวกแนวแฟชั่นเนี่ยของมันต้องมีเออเนี่ยข้างในก็จะมีนี่ชุดเคนโดทุกคนเออเห็นปะโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวจริงเห็นแล้วรู้สึกแบบว่าฮึกเหิมอะฮึกเหิมเลยผมดูละชอบไอตัวสีส้มนะครับผมนี่ประมาณนี้เออไหวปะผมดูร้อนแรงอ่ะมันดูรู้สึกแบบว่าอยากจะเอาไม้เคนโดไปฟาดหัวไอ้พวกสไลม์แล้วก็จะมีพวกที่คาดผมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับผมแล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้นะโอ้แล้วดู rate ชุดทุกคน ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยและนี่ครับผมผมเติมมาแล้วห้าร้อยเก้าสิบหกนะครับผมฮะแล้วถามว่าผมเติมจากไหน หัวเราะอย่างนี้ผมต้องมีของดีมาบอกทุกคนอยู่แล้วล่ะฮะนี่ครับผม Gaming Nation by ดี แท็ก นะครับผมว่าเว็บเติมเกมอันดับหนึ่งในตอนนี้นะครับผมฮะเยอะคุ้มไหวเติมได้ทุกวันนะผมแล้วดูเกมที่เขามีนะครับเยอะมากเลยผมนะครับนี่มีเนี่ย ROM ของผมใช่ไหมครับผมแล้วก็มี พับ จี Card Rider One Punch Man Minecraft นะครับผม Identity นะผมเยอะมากเลยฮะแล้วที่ผมอยากจะมาบอกทุกคนเนี่ยไม่ได้แค่มาบอกว่าเว็บนี้ดีนะเราจะมาบอกโปรโมชั่นของเว็บนี้ด้วยครับผมนี่ก็คือวันศุกร์แห่งชาติอ้าวจะเป็นอันนี้ทุกคนนะครับลดอย่างฉีก ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเกมนะผมนะก็คือทุกวันศุกร์ใช่ไหมผมนะมันจะมีทางล่างของคูปองนะครับผมนะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนสามารถกดรับได้เออจะมีเวลาบอกในการเก็บคูปองนะผมนะเที่ยงคืนเจ็ดโมงเช้าเที่ยงนะครับผมฮะหกโมงเย็นแล้วก็สองทุ่มนะครับผมนะจะมีคูปอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมรอให้ทุกคนได้เก็บเอาไปใช้กันนะผมผมบอกเลยว่าคุ้มมากทุกคนนะเกมเยอะมีคูปองส่วนลดถูกใจสายเติมอย่างแน่นอนเฮ้ยวิธีการสมัครนะครับทุกคนไม่ยากนะผมนะเพียงกดไปที่ล็อกอินแล้วกดตรงที่สร้างบัญชีครับแล้วเราก็สร้างบัญชีของเราทุกคนกรอกรหัสที่อยู่อีเมลยืนยันรหัสผ่านแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ ดี แท็ก ของคุณนะครับผมถ้าไม่ได้เป็นลูกค้า ดี แท็ก นะครับผมก็แนะนำนะผมให้ไปซื้อซิม ดี แท็ก Happy มาใช้นะครับผมก็จะง่ายต่อการเติมนั่นเองนะฮะพอเราสมัครเสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคนเราก็ยืนยัน โอ ที พี นะครับผมก็คือจะเป็นเลขที่เขาส่งมาให้มือถือซิม ดี แท็ก ของเรานั่นเองนะแล้วเราก็กรอกยืนยันรหัสปุ๊บเรียบร้อยสมัครแล้วก็เติมส่วนวิธีการเติมเกมนั้นง่ายแสนง่ายนะครับเพียงเราเลือกที่เกมที่เราอยากเติมนะครับผมนะอย่างที่ผมเลือก Ragnarok M นะครับผมกดเติมเกมนะครับผมนะเราก็เลือกนะครับผมนะมาสักหนึ่งโปรโมชั่นนะครับผมแล้วเราก็ระบุ ไอ ดี เกมนะครับผมพร้อมกับเซิร์ฟเวอร์เกมที่เราอยู่เพื่อให้มันเข้าได้ถูก ไอ ดี นะครับผมแล้วก็จ่ายผ่านเบอร์ ดี แท็ก แค่นั้นเรียบร้อยทุกคนเสร็จง่ายครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าครับมาเติมกันเลยดีกว่าเพราะผมก็เติมไปแล้วสำหรับการสุ่มครั้งนี้นะครับผมนะพร้อมในการสุ่มรอบนี้แล้วซัปเปอร์ซัปเปอร์ก่อนนะนะครับนี่มันจะมีฐานะของการันตีด้วยทุกคนนะครับแต่คนอย่างผมน่ะไม่จำเป็นต้องใช้การันตีก็ไปรอดได้ตอนนี้คอมเมนต์ต้องมาแล้วนะคอมเมนต์ต้องมาแล้วว่าใจร้าวเกลือใจร้าวนู่นใจร้าวนี่ใจร้าวนั่นนะผมนะเพราะว่าหลังจากที่ผมเปิดแล้วจะไม่มีคำพูดอย่างนั้นอีกแล้วนะผมนะที่ผมอยากได้นะอย่างที่หนึ่งนะผมนั่นก็คืออันนี้เอออันนี้อันแรกเลยที่อยากได้สีส้มนะผมอันที่สองเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะผมนะแล้วอันที่สามเป็นผ้าโพกหัวสีส้มเออมันจะได้คุมธีมหน่อยไปเลยดีกว่าทุกคน let's go ใจร้าวมือทอง เอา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 คอกฮาโลแบล็คแคทมันคืออย่างวะผมรู้สึกนะผมรู้สึกเลยว่ามันเป็นของไม่ดีชัวร์เลยปลดล็อกเครื่องประดับถาวรของสัตว์เลี้ยงโอ้เป็นให้ใส่ให้สัตว์เลี้ยงใช่ไหมโอ้ my god เรียบร้อยแตกตั้งแต่อันแรก <laughs> เฮ้ยนี่ทุกคนผมได้นี่เนี่ยใบฟรีสามสิบใบใช่ไหมเอองั้นเรามาผ่านของฟรีกันดีกว่า แมว อ่าอันนี้ไม่ดีแน่นอนนะอันไหนที่ไม่ได้ชุดเนี่ยแปลว่าไม่ดีหมดทุกคนเพราะว่าเราสายแฟชั่นนะผมนะ เดี๋ยวนะอันฟรีมึงให้อันเดียวด้วยนะเฮ้ยใจร้ายจังวะอันเดียวไม่พอ let's go มันดูแห้งเหี่ยวอะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงทุกคนคือผมเห็นมันแล้วผมรู้สึกว่า มันแห้งอะ <laughs> มันกิ่งไม้อะ ไม่เอา อะไรเนี่ย เฮ้ย Poling Smoothie หรอรู้สึกว่ามีนะนี่นี่ทุกคนทุกคน Poling Smoothie นะครับทุกคนเป็นเครื่องประดับศีรษะนะผมเอ้ยลองใส่โชว์ก่อนป่ะเออผมว่ามันจะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราได้แบบเราได้ของดีมาอะไรเงี้ย น่ารักเห็นแล้วอยากกินสมูทตี้เลยครับเฮ้ยอันนี้ถือว่าโอเคอันนี้ถือว่าโอเคถือว่าโอเคอยู่มาลุยต่อ เฮ้บไปเลย โอ้เช็ด โอ้ยา potion กูว่า potion นี่ไม่ใช่ละกูว่า potion นี่เอา potion นี่ไม่ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยนี่หมวกแต่มันของผู้หญิง มันของผู้หญิงมันไม่ใช่ของผู้ชายเอาของผู้ชายมา
Hello there.
โอ้ยต้นไม้อีกแล้ว ไม่เอาต้นไม้ เฮ้ย อันนี้มันอันที่เป็นอยู่ล่างสุดใช่ป่ะ เออเดี๋ยวนะทุกคนมันเอาหัวผู้หญิงมาใส่ได้ด้วยเหรอวะ
It's a trap!
ทำไมเราดูตัวนี้แล้วแล้วเราถึงยิ้มวะ เพิ่งรู้นะ ว่าตัวเราเองเนี่ย สวยขนาดนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ยอ๋อก็คือสรุปอันนี้เนี่ยที่เราได้นะครับทุกคนเป็นตัวการ์ดที่สามารถใช้ไปแลกเปลี่ยนตัวชุดเคนโดได้ถ้าเรามีถึงห้าอันนะ มาลุยต่อ โอ้ my god เฮ้ยทุกทุกคนเราได้อันนี้ว่ะ เอ้า เอ้าทุกคนผมได้ชุดเคนโดแล้ว What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอผมถามจริงคือมันได้จากการการันตีง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยที่ผมได้ยินมาว่า ROM เนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะเฮ้ยทำมันได้แล้ววะเฮ้ยงงจัดเลย เอ่อทุกคนครับเอ่อผมเข้าใจผิดครับไอชุดเคนโดที่เราได้เป็นชุดเคนโดที่เป็นแค่ของฟรี อย่าโดนหลอก อย่าโดนหลอกมันคนละอันกับตัวนี้ทุกคนเนี่ยเปรียบเทียบดูนะทุกคน เนี่ยอันนี้มันสีดำแต่ชุดที่ผมได้อะมันสีขาวทุกคน กูกูก็นึกว่ามันได้แล้ว ไป สุ่มต่อทุกคน โอ้โหเฮ้ยเอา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 มาสองอันแล้วนะสองอันแล้วนะสองอันแล้วนะ ยาวไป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  อ่ะปอลิงหัวมาเชี่ยไอโอกาส ศูนย์จุดสิบ นี่มันไม่คิดจะออกเลยเหรอเนี่ย อันนี้คืออะไรวะเนี่ยทุกคนการ์ดอะไรวะเนี่ย อืม โอ้ my god ทุกคนตอนนี้เราสามารถสุ่มได้แค่อีกสองครั้งเท่านั้นโอ้พระเจ้าจอร์จสองครั้งเท่านั้นเฮ้ยผมไม่คิดว่าผมจะไปเสี่ยงกับการันตีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเนี่ยเจ็บปวดมาเยอะแล้วหรือว่าเราต้องโดนการันตีวะไม่น่าว่าใหม่ใหม่จะเล่าห้ามใจตัวเองไว้บ้างนายก็ได้ชุดแบบว่าเคนโดสีขาวแล้วแล้วนายก็ได้หัวอันใจเกเรแล้วแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วนะ โอ้ อะไรเนี่ย no เงินไม่พอ เราไม่ควรหยุดอยู่แค่ตรงนี้สินะ ไปครับทุกคน <laughs> อีกพันห้าร้อยตามเว้ยของมันต้องมี ของมันต้องมี คิดจะเติมเงินอย่าลืม Gaming Nation by ดี แท็ก นะครับผมนะ เว็บสำหรับสายเติมเกมโดยเฉพาะนะครับผม มาลุยกันต่อ โอ้โหเรียบร้อยไม่มาหน่อยหรอไม่อยากอยู่กับใจร้าวหน่อยหรอเสื้อเคนโดสวยๆนะไม่อยากอยู่กับใจร้าวหน่อยหรอฮะ ใจร้ายจังวะทุกคนผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเตือนผมกันก่อนที่ผมจะมามีคนเตือนผมเยอะมากทุกคนว่าอย่าลองอย่าหมายลอง <laughs> เป็นภาพบอกว่าแล้วก็ล็อกเอ็มอะยืนอยู่บนแบบไฮกาวอะข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้าใจร้าวท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
ข้าเกลียดท่าน Hello there.
เออไอไอไอ้ย่านี่แม่งคืออะไรวะกูสงสัยมากเลยจะเรียกสัตว์เทพเวทที่แข็งแกร่งออกมาได้ซึ่งสัตว์เวทที่ถูกเรียกออกมาจะสามารถอยู่ได้ถึงสิบนาทีสามารถใช้ได้เฉพาะใน guild hall เท่านั้นอะไรของมึงเนี่ยแม่งใช้ก็ไม่ได้อีก มาลุยกันต่อ โอ้โห เอ้ยชุดมันไม่มาจริงว่ะทุกคนมันมาแค่เอาจริงสิ่งที่เราได้อะมีแค่เอ้ยเฮ้ยเอาวะเคนโดชาร์ดวะถ้าผมได้อีกสองอันนะทุกคนผมจะสามารถเก็บเศษได้ชุดเคนโดเอาวะกูไม่หวังชุดแล้วกูหวังเศษนี่แหละ ไอ้เชี่ยนี่มึงเลิกมาได้ไหมไอ้ต้นหญ้าปัญญาอ่อนนี่ ไม่เอาโอ้ ไม่พอแล้ว ไม่พอแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนครับอย่างน้อยผมได้ที่คาดหัวมาครับเย้ ที่คาดหัวใจร้าวสุดเท่มาแล้วยังไงล่ะเฮ้ยอันนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนะผมนะแต่ มันก็รู้สึกเหมือนว่าเหมือนเราแพ้นะครับทุกคนเพราะสุดท้ายสิ่งที่ผมได้เนี่ยไม่ใช่ได้จากการสุ่มนะผมนะแต่เป็นการได้จากการันตีครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเราไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สรุปของที่เราได้มานะครับทุกคนก็จะมีอันนี้อ่ะที่คาดผมของผู้หญิงนะครับผมแล้วก็มีตัวทางด้านของที่คาดผมสีส้มนะครับผมแล้วก็มีอ่าอันนี้โบลิ่งสมูทตี้นะผมได้มาสองอันเป็นไงทุกคนสำหรับการเติมไปประมาณ สามพัน บาท ถือว่าโอเคไหมได้ประมาณนี้มาอย่างที่ทุกคนเห็นคือมันมีของบางชิ้นที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับผมนะอ่าแล้วก็รวมชุดเคนโดด้วยเป็นทั้งหมดสี่อันสำหรับของสวมใส่ของแฟชั่นเออสำหรับความคิดของผมว่าเกลือนะ <laughs> ผมผมว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะชุดเคนโดมันเหลือสามอันเองนิดเดียวเองอะก็สำหรับใครนะผมนะครับที่อยากจะเติมเกมนะผมก็อย่าลืมนะผมว่า Gaming Nation by ดี แท็ นะครับผมนะเว็บไซต์เติมเกมอันดับหนึ่งในตอนนี้นะครับผมนะบอกเลยครับว่าคุ้มค่าแน่นอนทุกคนเพราะว่าทุกวันศุกร์เนี่ยจะมีแจกคูปองส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนได้เก็บเอาไปใช้กันด้วยเออเนี่ยวันศุกร์ตอนเที่ยงคืน เจ็ดโมงเช้าเที่ยง หกโมงเย็นแล้วก็สองทุ่มนะครับผมนะอย่าลืมนะครับผมมารอเวลานี้รับรองได้คูปองเด็ดๆในการเอาไปเติมเกมอย่างแน่นอนนะครับผมนะก็จบแล้วกับคลิปวิดีโอนี้นะผมยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมนะถ้าอยากให้ผมไปตะลุยคอนเทนต์กาชาที่เกมไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมวันนี้ผมใจร้าวแล้วก็ Gaming Nation by ดี แท็ นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ให้ได้ทุกคนนะครับจะถึง สี่แสน ซับแล้วนะครับผมนะ Let's go.